สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูน้องบีม คืนนี้ เอาเต็นท์มันกลางในบ้าน
ปกติแม่บีจะเอาฟูกลงมาปูแล้วนอน
โอ้โห
นี่บีมเขาบอกว่าขอนอนในเต็นท์
บีมอยากนอนในเต็นท์เหรอ
ใช่
ไหนดูซิว่า ในเต็นท์มีอะไรบ้าง โอ้โห มีที่นอนครับ
มีที่นอนครับ
มีหมอน มีผ้าห่ม มีผ้าปูที่นอนครบเลย นี่บีม แล้วพี่ถังทองอะทำไงอะ
ลองดูสิว่าเขาจะเข้าตามเรา
เอาที่นอนเขาเข้าไปดิที่พี่ถังทองอะ
ไม่ต้องไม่ต้องเขาเขาจะนอนบนที่นอนคนที่หลังทองอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
นี่
เอาเอาเอาตามแล้วตามแม่เข้าไปแล้ว เห็น
เอามา
เห็นแม่เข้าไปเข้าเลยอะ
อ่ะอืมมาเร็ว
อ่ะมาลูกเขาสามขา
ทางล่างอยู่นี่กระดูก
ถังทอง ไหนถังทองนอนตรงไหน
ถังทองเขาจะชอบนอนช่วงปลายเท้า
เหรอ
ใช่
โอ้โหอื้อหือจะต้องจะต้องเอาเต็นท์มากางนอนในบ้านด้วยนะแหม
ไม่เชื่อเช้ามาดู ไม่เชื่อนะ เช้ามาดูถังทองจะนอนอยู่ตรงไหน
แหมเดี๋ยวตอนเช้าป๋าไปปั่นจักรยานเนี่ยป๋าถ่ายให้ดู
ป้าจะตื่นก่อน
นอนตรงไหนของท้อง
นอนทับ
โอ้โห นอนแล้วนอนแล้ว ตอนนี้เช้าแล้วนะครับป้าบาสกำลังจะออกไปปั่นจักรยานนะ เดี๋ยวลงไปดูกันว่าน้องบีมกับแม่บีเนี่ย ตื่นหรือยังนะ ป๋ากลับมาจากปั่นตื่นแล้ว <laughs> แต่ยังไม่ออกจากเต็นท์เลย แม่ออกไปข้างนอกแล้วบีมยังอยู่ในเต็นท์เลยถังทองไอ้เตือนทอง ตื่นอีกเหรอ <laughs> เป็นไงเมื่อคืนนอนในเต็นท์หลับไหมบีม
ลา
หลับเหรอ ชอบเหรอนอนเต็นท์อืมถังทองยังไม่ออกจากบ้านเลยครับไปเดี๋ยวป๋าขึ้นไปอาบน้ำแล้ว.